สวัสดีค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ทุกคนเลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการเรียนวิชาศิลปะนะคะในหน่วยการเรียนรู้แรกที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะคะมีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่ามองเห็นคิดเป็นทําได้นะคะในเรื่องของเส้นนั่นเองนะ <S <S เด็กๆสามารถใช้หนังสือวิชาศิลปะนะคะที่คุณครูได้แจกให้ไปนะคะก่อนที่ เราจะเริ่มเรียนออนไลน์กันวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเรามารู้กันก่อนว่าเส้นคืออะไรนะคะเส้นในงานทัศนศิลป์นะคะทัศนศิลป์ก็คือศิลปะของเรานั่นเองนะเส้นในงานทัศนศิลป์นะคะเป็นสิ่งที่สําคัญในการแสดงรูปร่างรูปทรงนะคะความตื้นลึกและแสงเงาของสิ่งต่างๆนะคะเป็นสิ่งชี้นําสายตา ช่วยการแสดงให้เกิดการเคลื่อนไหวในภาพนั่นเองนะคะมาดูนะคะเส้นแรกที่เราจะได้เรียนกันวันนี้นะเด็กๆนะคะเปิดหนังสือไปหน้าที่9ได้เลยนะคะและสามารถดูไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะเส้นแรกคือเส้นสร้างรูปทรงนะคะ ทำไมเขาถึงเรียกว่าเส้นสร้างรูปทรงนะคะเด็กๆเห็นเส้นเล็กๆๆที่อยู่ข้างใต้ลูกบอลไหมคะถ้าเราไม่ใส่เส้นตรงนี้นะคะรูปทรงก็จะไม่มีมิติขึ้นมานะคะจากพื้นนั่นเองนะในกล่องก็เช่นกันนะคะเส้นเล็กๆที่อยู่ในกล่องนะถ้าเรานะคะไม่ใส่เส้นเล็กๆตรงนี้เข้าไปนะคะกล่องก็จะดู เรียบแบนนะคะไม่มีมิตินะเส้นต่อไปนะคะเส้นแสดงความหนาบางอ่าเด็กสังเกตนะคะเล่มหนังสือนะคะเล่มแรกและเล่มที่สองที่อยู่ข้างหลังนะคะเล่มไหนหนากว่ากันใช่แล้วนะคะเล่มแรกนั่นเองนะหนังสือเล่มแรกนะคะมีความหนากว่านะเพราะว่าเขาใช้เส้นที่มีทำไมคะ ขนาดความหนาของหนังสือมากกว่าหนังสือเล่มที่อยู่ด้านหลังนะคะถัดไปนะคะเส้นแบ่งพื้นที่นะคะอันนี้ก็ดูง่ายๆเลยนะคะเด็กๆอาจจะสังเกตว่าเขาเข,าเขียนคำว่าอะไรคะเนี่ยอโอเคนะคะเห็นไหมคะด้านซ้ายมือของนักเรียนจะเป็นตัวโอนะส่วนด้าน ขวามือจะเป็นตัว K นะคะหรือว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นรูปวงกลมกับรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะที่อยู่คนละฝั่งกันนะซึ่งเขาได้แบ่งเส้นผ่ากลางนะคะเป็นการแบ่งอย่างชัดเจนเพื่อวาดภาพนะ,ะของอีกฝันตรงข้ามนะ,ะให้มีทำไมคะพื้นที่ที่เท่าๆกันนะ,ะต่อไปนะคะเช่เส้นชี้นำสายตา เช่นชี้นำสายตาคืออะไรนะเด็กๆสังเกตเห็นเด็กคนนี้นะคะกำลังเดินเข้ามาหาเรานะซึ่งภาพชี้นำสายตานะคะเขาเดินมาจากทางไหนลูกเออทางข้างหลังนะคะซึ่งข้างหลังก็จะมีอะไรผู้ขามีอะไรคะก้อนเมฆนะคะเส้นชี้นำสายตานะคะจะมีลักษณะที่เป็น สามเหลี่ยมนะคะที่ทางด้านแหลมนะคะจะพุ่งไปด้านหลังนั่นเองนะคะสังเกตเด็กคนนี้เดินออกมาจากเส้นสามเหลี่ยมนะคะใช่ไหมเอ่ยต่อไปนะคะเส้นแสดงแสงเงานะเส้นเส้นนี้นะคะเด็กๆอาจจะเคยเห็นอแล้วนะคะถ้าเรานะคล้ายๆกับเส้นแรกนะคะ เส้นแรกนะคะที่มีชื่อว่าเส้นสร้างรูปทรงนะก็คล้ายๆกันนะคะถ้าเราไม่ใส่เส้นที่แสดงแสงเงาแบบนี้นะ,ะภาพก็จะดูเรียบแบนนะคะไม่เกิดมิติขึ้นมานั่นเองนะคะสังเกตจากภาพภาพนี้นะคะแสงมาจากทางไหนนะคะแสงมาจากทางด้านซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะซึ่งมีเงาตกกระทบอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ต่อไปเส้นแสดงการเคลื่อนไหวนะคะก็คือเส้นที่ทาไมคะมีการสแสดงความเคลื่อนไหวที่อยู่นอรอบนอกนักเรียนเห็นไหมคะตรงหางของสิงโตนะคะมีเส้นเล็กๆอยู่นะคะซึ่งแสดงว่าหางของสิ่งโตเนี่ยกำลังกวัดแกว่งไปมานะ,ะและตรงเท้านะคะมีเส้นเล็กๆอยู่นะคะเท้าข้างหลังเหมือนการกระโดดนะคะขึ้นไป ก็แสดงการเคลื่อนไหวของเราได้เหมือนกันนะคะต่อไปนะคะเด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่10นะคะเส้นภาพแรกนะคะที่อยู่ในกรอบนี้นะ,ะดูไปนนพร้อมกันเลยนะคะเป็นภาพที่มาจากธรรมชาตินะคะเขาบอกว่าในธรรมชาติมีรูปร่างรูปทรงนะคะมีเส้นและมีสีที่แตกต่างกันนะคะเมื่อนักเรียนมองแล้ว ควรจำแนกให้ได้ว่าเส้นที่เห็นนั้นเป็นเส้นชนิดใดนะเป็นเส้นชนิดใดนะอ่เด็กๆดูเส้นของต้นไม้ต้นนี้นะคะอ่าเป็นเส้นอะไรคะอืเป็นเส้นของการทำไมคะสร้างรูปทรงใช่ไหมลูกอ่าการสร้างรูปทรงนะ,ะและใบไม้แอปเปิ้ล เหมือนกันนะคะเป็นเส้นแสดงสร้างรูปทรงนะคะตัวนกก็เช่นเดียวกันนะคะต่อไปนะคะเส้นต่อไปนะ,ะในแผ่นไม้นะคะเด็กเเห็นแผ่นไม้ไม้ไมต้นไมแ้แผ่นไม้ตรงนี้นะคะ ก็มีเส้นนะ,ะให้นักเรียนเห็นเหมือนกันนะรอบตัวเรายังมีเส้นต่างๆอีกมากมายเลยนะคะเช่นเส้นของใบบัวนะคะหรือแม้แต่เส้นของทำไมลูกใหญ่แมงมุมนะคะถ้าเด็กๆสังเกตนะ,ะในธรรมชาติของเรานะ,ะเส้นต่อไปนะคะภาพต่อไปนะ,ะเส้นของต้นไม้อ่าแต่ละต้นถ้าสังเกตดีๆนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมลูก ต้นไม้แต่ละต้นนั้นนะคะมีลวดลายเส้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะในสักต้นเดียวนะ,ะอาจจะแตกต่างกันออกไปเพราะการเจริญเติบโตหรือว่าสายพันธุ์นั่นเองนะคะ